สวัสดีค่ะ วันนี้มังงะเรื่องจำเลยรักคุณชายปีศาจตอนที่ 25 ถึงตอนที่ 26 ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลมังงะแสนรัก ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย ตารางงานหลังจากนี้ นายส่งมาให้ฉันที่อีเมลด้วยนะ เธอตาบอดหรือไง ทางนั้นเกิดเรื่องอะไรขึ้นน่ะ ขอโทษนะคะ ขอโทษจริงๆ ฉันไม่ทันระวังข้างหลัง คุณเช็ดก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบไปเอาชุดสำรองมาให้ อะ เธอนับว่าเป็นตัวอะไร ทำผิดแล้วจะมาพูดแค่ว่าขอโทษ แล้วทุกอย่างก็จบนะหรอ ฉันบอกให้นะ ว่าเรื่องมันไม่ง่ายขนาดนี้แน่ วันนี้เธอไสหัวออกไปซะ นี่เป็นงานที่ดีที่สุดในตอนนี้ที่ฉันสามารถหาได้แล้ว ฉันไม่มีทางไปหรอกนะ ตราบใดที่สร้างรายได้ ศักดิ์ศรีจะนับว่าเป็นอะไร ขอโทษนะคะคุณเฉิน นี่เป็นความประมาทเลินเล่อของฉันเอง ขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ เสียงดังอีกแล้ว ครั้งก่อนฉันแค่บังทางเธอ ก็โดนตบด้วยแหละ ยายคนนี้การแสดงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ อารมณ์ร้ายอีกต่างหาก คุณเฉินครับ เธอเองก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก ช่างมันเถอะนะครับ ฮะ เห็นอยู่ว่าเธอทำผิดก่อนแท้ๆ ฉันกลายเป็นคนไม่รู้จักให้อภัยอย่างไม่มีเหตุผลซะงั้น บอกว่าฉันชอบใช้อารมณ์ ชอบตีคนอื่นนักใช่ไหม ได้สิ วันนี้ฉันจะตีให้พวกแกดู คุณ อ๋อ มาสิ ฉันขอดูสิว่ามีใครไม่พอใจอีก ผู้หญิงคนนี้ทำเกินไปไหมครับ ประธานจิ้นต้องการให้ผมไปหยุดหรือเปล่า ในเมื่อเธอต้องการงานนี้ เธอก็ต้องยอมรับราคาที่ต้องจ่าย ตามใจเธอเถอะ ไม่ได้สั่งสอนเธอให้ดี เลยคิดว่าฉันเฉินจินหรานรังแกง่ายใช่ไหม นี่ พอได้แล้ว กล้าขวางฉันเหรอ เชื่อไหม ว่าฉันจะทำให้แกถูกไล่ออก จะจิ้นสวยมั่ว ไล่ฉันเหรอ เธอมีแบ็คหลังมันก็ถูก แต่แบ็คหลังของฉันก็ใช่ว่าจะธรรมดาเหมือนกัน มากพอที่จะกดเธอให้ตายก็ยังได้ ฮะ ยกโทษให้แค่ครั้งนี้ก็ได้ เอาล่ะเอาล่ะ กลับไปประจำตำแหน่งทำงานของตัวเองได้แล้ว นี่ เธอน่ะ อย่าหันกลับมา ฉันเลือดไหล นายเห็นอาจจะเวียนหัวได้ เธอยังจำได้ว่าฉันเป็นโรคเมาเลือด ตัวเป็นสภาพแบบนี้ยังว่างไปห่วงคนอื่นอีกนะ โง่ใช่ไหมเนี่ย ยังไม่รีบเอาไปเช็ดให้สะอาดอีก ยายโง่ เด็กคนนี้ใช่คนที่ก่อนหน้านี้เจอตอนงานวัฒนธรรมหรือเปล่านะ เมื่อกี้แม้จะถูกทุบตี แต่ก็ยังเก็บรายละเอียดได้มากทีเดียว ทั้งยังมีลำดับขั้นอารมณ์ เซียวลี การแสดงออกเมื่อกี้นี้ของเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เลว เป็นอารมณ์ที่ฉันต้องการเลยล่ะ นายไปถามเธอให้หน่อย ว่าเธอยอมเป็น stand-in ของเฉินจินหรานไหม ได้ครับ ผมจะไปเดี๋ยวนี้แหละ อ่ะ ถุงน้ำแข็ง ขอบคุณนะ ขอโทษทีนะจิ้งเฉียว ฉันเรียกให้เธอไปช่วยขนของแท้ๆเลย ผลสุดท้ายตอนที่เธอถูกตบ ฉันกลับไม่อยู่ซะได้ ขอโทษจริงๆนะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเธอหรอก ฉันแค่ซวยไปหน่อยเท่านั้นเอง อีกอย่างโชคดีแล้วที่เธอไม่อยู่ ถ้าไม่อย่างนั้น คนที่ถูกตบอาจจะเป็นเราสองคนเลยก็ได้ นั่นสิ ถ้าเกิดว่าฉันอยู่ที่นั่น ฉันจะไม่ยอมให้เธอต้องบาดเจ็บหนักขนาดนี้แน่ เธอเองก็นะ ถึงต่อให้เสียงานนี้ไป แล้วมันจะยังไง ทำไมถึงไม่ตบคืนไปล่ะ ใจร้อนไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหา อีกอย่างงานนี้ก็ยากกว่าจะได้มา ฉันเสียมันไปไม่ได้ จิงเฉียว เธอชื่อจิงเฉียวใช่ไหม ฉันหาเธอเจอสักที รีบตามฉันมา ผู้กำกับอยากให้เธอเป็น stand-in ของเฉินจินหราน เอ๊ะ stand-in ผู้กำกับ คุณว่าชุดนี้ของจิงเฉียว พอโอเคไหม ดีเลยล่ะ หน้าฝั่งนี้ของเธอเจ็บหนักขนาดนี้เลยเหรอ เฉินจินหรานนี่นะ ไม่เป็นไรค่ะผู้กำกับ ฉันกลับไปทายานิดหน่อยก็โอเคขึ้นแล้ว เดี๋ยวการถ่ายทำจะล่าช้าเอา เป็น stand-in ต้องหาเงินได้มากกว่าทีมสวัสดิการอยู่แล้ว บาดเจ็บเป็นเรื่องเล็ก จะมาทำให้การหาเงินของฉันล่าช้าไม่ได้ ผู้กำกับ ฉันยังมีอีกคำถามหนึ่งค่ะ คำถามอะไร คงไม่ถามโง่ที่ว่าตัวเองจะมีซีนมากน้อยแค่ไหน หรือถามว่าเมื่อไหร่ตัวเองจะดังหรอกนะ รายได้ของ stand-in คิดยังไงหรอคะ เยอะกว่าฝ่ายสวัสดิการใช่ไหม วันนี้ฉันต้องคิดตามรายได้ของ stand-in เลยหรือเปล่า <coughs> เด็กคนนี้น่ารักเกินไปแล้ว เพิ่งเคยเจอนักแสดงที่ถามคำถามแบบนี้เป็นครั้งแรก รายได้ของ stand-in กับฝ่ายสวัสดิการคิดแยกกัน stand-in คิดเป็นหนึ่งฉากต่อ 1,000 หยวน แต่ฝ่ายสวัสดิการนับเป็นวัน เข้าใจหรือยัง เอ๊ะ ที่แท้ผู้กำกับฉินผู้เคร่งขรึมก็ยิ้มเป็นด้วยแฮะ ว้าว ขอบคุณค่ะผู้กำกับ ฉันจะไปซื้อยาลดอาการบวมเดี๋ยวนี้แหละ ร้านขายยา ร้านขายยา คุณผู้หญิงครับ ประธานจิ้นเชิญพบครับ เอ๊ะ แย่แล้วล่ะแย่แล้ว จิ้นเหยียนเซินต้องเห็นฉันในตอนนั้นแน่ ตอนนี้ตามหาฉันเพราะอยากคิดบัญชีสินะ หรือว่างานที่ฉันเพิ่งคุยไปเมื่อกี้จะไม่มีอีกแล้ว ไม่ได้สิ วันกำหนดชำระหนี้จะมาถึงแล้ว นี่เป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของฉัน ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ อธิบายมาสิว่าทำไมเธอถึงไปอยู่ในกองถ่ายได้ ฉัน จิงเฉียวไม่ต้องกลัว พูดออกไปอย่างกล้าหาญเลย เพราะว่าฉันต้องการทำงาน ฉันเป็นภรรยาของคุณ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็เป็นคนอิสระคนหนึ่งที่ต้องการเงิน ต้องการใช้ชีวิต ที่ฉันติดหนี้คุณ ฉันต้องคืนให้ได้ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันหวังว่าระหว่างพวกเราก็ควรจะรักษาความเคารพซึ่งกันและกันได้อยู่ ใช่ ก็ดี ทำให้ฉันดูหน่อยแล้วกัน ว่าเธอมีความกล้ามากแค่ไหน เขาต้องการทำอะไรนะ ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจมังงะแสนรัก แปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้าไปเป็นกำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้ผู้ได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ